ต่อไปเราลองมาดูประโยคที่เราจะใช้ ดูนะคะว่าจะมีประโยคอะไรบ้างที่เราใช้สำหรับการที่เราจะต้องเดินทางนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะประโยคแรกเราอาจจะเป็นประโยคคำถามค่ะ โดยคำถามข้างต้นเราจะขึ้นว่า สถานที่ค่ะแล้วตามด้วยคำว่าไปยังไง นักเรียนลองออกเสียงตามสิคะ ไปยังไง อีกครั้งนะคะ ไปยังไง อีกประโยคค่ะ มีรถ รอบกี่โมง มีรถรอบกี่โมง อีกครั้งนะคะมีรถรอบกี่โมง ต่อไปค่ะ ดูคำถามถัดไปที่เราจะเอานำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็คือ ระยะเวลา ระยะเวลา ระยะเวลาการเดินทางกี่ชั่วโมง หรือ เวลา การเดินทางกี่ชั่วโมง เวลาการเดินทางกี่ชั่วโมงค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างคำถามก็คือคำว่า ที่ไหนค่ะ ที่ไหน เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างประโยคคำถามกันนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ ผมจะไปกรุงเทพ ไปยังไงครับถามก็คือไปยังไงนั่นเองค่ะ อีกครั้งนะคะ ผมจะไปกรุงเทพ ไปยังไงครับ คนที่ตอบก็จะตอบว่า ไปขึ้นรถที่สถานีขนส่ง อีกครั้งนะคะครูจะพูดให้ช้าๆค่ะ ไปขึ้นรถ ที่สถานีขนส่ง หรือ เราเรียกสถานีขนส่งว่าบขสนั่นเองค่ะ หรือเราจะพูดว่าไปขึ้นรถที่บขส พูดอย่างนี้ก็เข้าใจกันแล้วค่ะ ลองอีกครั้งนะคะผมจะไปกรุงเทพ ไปยังไงครับ เวลาตอบค่ะ ไปขึ้นรถที่บขส ค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ เราถามว่ากี่โมง มาดูตัวอย่างกันนะคะ กี่โมง มีรถรอบกี่โมง มีรถรอบกี่โมง คำตอบค่ะ สองทุ่มและเที่ยงคืน สองทุ่มและเที่ยงคืน ต่อไปค่ะ ถ้าเราอยากรู้เรื่องของราคาค่ะ เราก็จะใช้คำถามว่ากี่บาทค่ะ กี่บาทค่ะ เช่น ราคากี่บาท ราคากี่บาท หรือจะถามว่าราคาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ถ้าถามว่าราคากี่บาท ก็จะตอบว่า ห้าร้อย บาท หรือเราจะพูดว่า ราคา ห้าร้อย บาท ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าการเดินทางยาวนานแค่ไหนนะคะ เราก็จะใช้คำถามว่า กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมง ลองพูดตามสิคะ กี่ชั่วโมง ค่ะ เพราะฉะนั้นการเดินทางครั้งนี้ อยากรู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนเราก็จะถามว่า ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง คำตอบค่ะ ประมาณ สิบ ชั่วโมง ประมาณ สิบ ชั่วโมงค่ะ ต่อไปค่ะ คำถามว่าที่ไหนค่ะ เวลาเราต้องการจะทราบว่าเราจะไปขึ้นรถที่ไหน เราก็จะใช้คำถามว่าที่ไหน เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ไปขึ้นรถที่ไหน ไปขึ้นรถที่ไหน ถ้าจะให้ดี ไปขึ้นรถที่ไหนครับ ไปขึ้นรถที่ไหนคะ อย่าลืมนะคะ พูดให้ไพเราะนิดนึง ก็ต้องใส่ครับหรือค่ะ นั่นเองค่ะ ตัวอย่างค่ะ ไปขึ้นรถที่ไหน คำตอบค่ะ ไปขึ้นรถที่ไหน คำตอบก็คือ ไปขึ้นรถที่ท่ารถนั่นเองค่ะ ไปขึ้นรถที่ท่ารถค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างค่ะ ไปขึ้นเรือที่ไหน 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 ไปลงเรือที่ไหน ไปขึ้นเรือที่ท่าเรือ ไปลงเรือที่ท่าเรือ นะคะ ไปขึ้นเรือที่ไหน ไปขึ้นที่ท่าเรือ ไปลงเรือที่ไหน ไปที่ท่าเรือ หรือตอบง่ายๆเลยค่ะว่าท่าเรือนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนเราลองมาดูบทสนทนาที่เราจะใช้กันนะคะ อ่าตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ สมมุติว่าเราจะเดินทางไปสักแห่งหนึ่งนะคะ จะไปทะเล เราก็จะพูดว่า จะไปที่ไหนครับ เราอาจจะตอบว่าไปทะเลค่ะ ไปที่ไหนครับ ไปทะเลค่ะ คราวนี้เราต้องการจะรู้ราคาก็จะถามว่าไปทะเลกี่บาทคะ คำตอบก็คือตัวอย่างนะคะหกร้อยบาทครับ หกร้อยบาทครับ นั่นเองเป็นการถามราคาค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ คราวนี้ คนขับรถ ก็จะถามว่าสวัสดีครับ ไปที่ไหนครับ ผู้โดยสารจะตอบว่า เหมารถไปน้ำตกพาเจริญครับ เหมารถไปน้ำตกผาเจริญครับ กี่คนครับ ไปกี่คนครับ คำตอบตัวอย่างค่ะ เราจะไปกันห้าคนเราก็ตอบว่าห้าคนครับ นะคะ เราอยากทราบราคาก็ถามต่อว่าราคากี่บาทครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ได้ครับเป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะจองตั๋วไปกรุงเทพหน่อยครับ ไปวันไหนคะ ไปพรุ่งนี้ตอนสามทุ่มครับ พรุ่งนี้รอบสามทุ่มเต็มแล้วค่ะ พรุ่งนี้รอบไหนว่างบ้างครับ พรุ่งนี้มีว่างรอบห้าโมงเย็นค่ะ จองหนึ่งที่ครับ ห้าร้อยบาทค่ะ ขอชื่อและเบอร์โทรหน่อยค่ะ ชื่อมะลิ เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า หก หก เก้า ห้า เก้า เรียบร้อยแล้วค่ะ มาขึ้นรถก่อนเวลาสามสิบนาทีนะคะ ครับ ขอบคุณครับ ขอโทษค่ะ รบกวนช่วยขยับเก้าอี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ให้ช่วยถือของไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของการเดินทางแล้วนะคะ เราเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เรามาดูสิคะว่าจากภาพนี้ถ้าเราจะไปอเมริกา เราจะไปอเมริกา เราจะเลือกไปอันไหนคะ ไปเครื่องบินหรือว่ารถไฟ อันไหนคะคำตอบคือไปเครื่องบินค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้านักเรียนอยากจะไปวัดค่ะ วัดที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ นักเรียนจะเลือกไปยังไงคะ รถจักรยานยนต์หรือว่ารถบัสคะ จะไปวัดค่ะ จะเลือกไปรถจักรยานยนต์หรือว่ารถบัสคะคำตอบก็คือ จักรยานค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราจะไปกรุงเทพค่ะ จะไปกรุงเทพ จากแม่สอดที่เราอยู่จากสถานที่ที่เราอยู่นะคะ ไปกรุงเทพนะคะ เราจะไปยังไงคะ ไปรถสองแถว หรือว่าจะไปรถบัสดีคะคำตอบก็คือ นักเรียนเลือกอันไหนคะ รถสองแถว หรือว่ารถบัส อันไหนคะ ตอบคือ รถบัสค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ บ้านเราอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลค่ะ ไม่ได้ไกลมากนะคะ นักเรียนจะไปโรงพยาบาลยังไงคะ รถสองแถวหรือว่าไปเครื่องบินดีคะคำตอบคือ รถสองแถวหรือเครื่องบินคะคำตอบก็คือไปรถสองแถวค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราจะไปเมียวดีค่ะ จะข้ามฝั่งไปที่เมียวดี ที่มีแม่น้ำเมยกั้นอยู่ เราจะไปยังไงคะ จะเดินไป หรือว่าจะนั่งเรือไปคำตอบคือ นั่งเรือค่ะ แบบฝึกหัดต่อจากนี้ไปค่ะ จะเป็นเรื่องของการจับคู่ค่ะ ระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ข้อหนึ่งถึงข้อสาม แล้วก็ A ถึง D ค่ะ ภาพที่หนึ่งจะคู่กับข้อไหนคะ มีท่าน้ำด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเลือกคู่กับข้อหนึ่งคู่กับภาพที่ A ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อสองค่ะ อันนี้จะใช้คู่กับภาพไหนดีคะ จะคู่กับภาพไหนดีคะ คู่กับ D ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามเราเหลืออยู่ เราเหลืออยู่สองช้อย เราเหลืออยู่สองตัวเลือกค่ะ ระหว่าง B กับ C นักเรียนจะจับคู่อะไรกับข้อสามดีคะ คำตอบก็คือได้ทั้ง B และ C ค่ะ เป็นยังไงคะ ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้ว พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้ายังไงกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
Learning at your home digital school.